โกรธไม่ได้ไป
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้ยพรก่อน
Make a wish Make a wish
เออ make wish ก่อน wish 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 ก่อน
Make a wish
ต้องให้ใคร
อธิษฐานเลย อธิษฐานเลยเออ
นี่ถ่ายตรงนี้แหละ ถ่ายถ่ายรูป
ต้องถือไว้ก่อน
รูปนี้
อืม
กับนี้
ขอให้เรียนจบ
ขอให้
จบง่ายๆจบเร็วๆไม่มีอุปสรรคนะ
จบง่ายๆจบแล้ว โอ้ย อีกสี่ปี
สุขภาพแข็งแรงด้วยที่สำคัญ
เขา ไม่สำคัญ
เป็นที่รักของทุกคนนะ
สำคัญคือต้องให้อาโอ้ยเชื่อฟัง
เออ
เป็นหมอไม่เชื่อฟังไม่ได้
เป่าได้ยังอ่ะ
ป้าหอมแก้มโมจิเร็ว
เป่าได้ยังเป่าได้ยัง
ตังค์อะให้ตังค์มันเหรอ
เป่าได้ยัง ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยอะไรนะ
Happy birthday to you
มันจะพูดแล้วเบอร์ อืม
เป่า
ไม่ไม่เหรอ
ชี้
ไม่นี่นี่แล้ว
ชี้อยู่ไหนเอาชี้ช่วย
ไม่ได้วะ
นี่นี่
ชี้เร็ว
ระวังความดันระวังความดัน
นี่
Happy birthday to you
เบอร์
เอาพวกเรา
เป่าหัวใจเป่าหัวใจดาดา
ตัดเลย
อย่างนี้
ตัดเลย
พอทำหัวใจกันดิ
เออ
อย่างเงี้ย
อย่างนี้อย่างนี้เอานี้ก่อน
เอ
มึง
๊
โอเ
ส
เอา
ค
อง
ถ่าย